กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรา ทำอะไรวะ ช่างมัน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะสำหรับ ช่อง TAT20 นะฮะทุกคนจะพูดอะไรวะ <laughs> เฮ้ย ก็วันนี้นะครับทุกคนวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นคลิปสั้นๆน่าจะไม่ยาวมากเหมือนนะครับผมเป็นคลิป ปีใหม่เป็นเหมือนเป็นของขวัญให้ทุกๆคนนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ยาวเหมือนคลิปที่ ปีที่แล้วนะปีที่แล้วมาเป็น Q&A ด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มี Q&A นะเพราะว่า ขี้เกียจนะฮะครับผม <laughs> หยอกหยอกนะครับผมนี่จะเป็นการพูดคุยนะครับพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับช่องของเราที่เราทำมาทั้งหมดในปี 2024 นี้นะนั่นเองครับผมก็ตอนนี้จะปี 2025 แล้วนะครับตอนนี้คือที่ผมอัดอยู่นะครับผมเพราะว่าผมน่าจะลงประมาณวันที่ 1 พอดีนะครับก็ นี่จะเป็นการพูดคุยถึงช่องของเรานะว่าช่องของเราเป็นยังไงมาบ้างนะครับว่าตอนนี้ช่องเราเติบโตมากแค่ไหนแล้วนะฮะทุกคนก็ ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเนี่ยช่องเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีการเติบโตอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะมี drop ๆไปบ้างนะหลายๆช่วงนะครับผม ก็เราจะมาพูดตั้งแต่ ทีละเรื่องทีละเรื่องกันดีกว่านะเราจะมาพูดต้นปีกันก่อนนั่นเองครับต้นปีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ตัวยังอยู่ในช่วง รอยต่อของ Viola Romance นั่นเองครับทุกคนก็คือต้นปีนะครับผมเป็นช่วงรอยต่อของปี 2023 ถึง 2024 ครับช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมยังเล่นเป็นคาร์บ SMP ซีซั่น5อยู่ครับผมก็คือ ยังเป็นช่วงมกรากุมภาใช่ไหมล่ะตอนนั้น Viola Romance ยังมีบทบาทอยู่นั่นเองครับซึ่งบอกเลยว่าซีซั่น5เนี่ยเป็นซีซั่นที่ ถือว่าเป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่ยาวนานมากทุกคน ยาวนานขนาดไหนนะฮะยาวนานขนาดที่ว่าผมดูเอ้ยไม่ใช่ดิผมเล่นฮะเล่นตั้งแต่ยัง ตอนนั้นผมอยู่ม.6 นะฮะม.6 เทอม2ละผมเล่นตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมอ่ะยังไม่เปิดเทอมคือปิดเทอมเทอม1อ่ะปิดช่วงตุลาคมครับ ซึ่งผมเล่นตั้งแต่ ปลายเดือนกันยายนนะครับผม ถึงเดือนประมาณกลางเดือนกุมภานะครับประมาณเกือบเกือบกลางเดือนกุมภาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมปิดเทอมเทอม2อ่ะก็คือปิดเทอมจบม.6 เทอม2ก็คือจะขึ้นปี1แล้วอ่ะก็คือประมาณตอนนั้นผมปิดเทอมประมาณกลางเดือนกุมภานะครับซึ่งเล่นตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมยันปิดเทอมอ่ะทุกคน จบไป1เทอมอ่ะ เล่นไปหลายเดือนมากทุกคนตอนนั้นก็คือ เล่นนานมากแล้วก็เหนื่อยมากๆทุกคนแต่ มันเป็นอะไรที่รู้สึก สนุกกับมันนะมันอาจจะมีช่วงที่ drop ๆมันบ้างนะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่า ได้ผ่อนคลายได้เล่นอะไรกับมันได้เยอะนั่นเองทุกคน เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมชอบนะครับ ก็ หลังจากจบไปเนี่ยก็ช่องเราก็จะพักเหมือนพักไปสักแป๊บนึงนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปเปิดตัวกับ โปรเจกต์ใหม่อย่าง friendscraft SMP Season 6นะทุกคนก็เป็นช่วงที่เรียกว่าผมลองเปลี่ยนเป็นแนวแบบที่มันดูแล้ว เป็นแนวแบบยังไงวะ <laughs> มันดูตึงไหมมันก็ไม่ค่อยตึงขนาดนั้นนะมันแค่แบบเป็นแนวแบบปากหมามันดูแบบแนวแบบปากแซบแบบ ดูขำๆดูแล้วตลกอยู่นะทุกคนก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับทุกคน ก็พอมาซีซั่น6เนี่ย มันเป็นซีซั่นที่ผมรู้สึกว่า เป็นซีซั่นที่เป็นเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง เปลี่ยนแปลงทั้งการเล่นนะครับทุกคนเปลี่ยนแปลงทั้ง เนื้อเรื่องที่มันมีมากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วแล้วก็เป็นซีซั่นที่เรียกว่า เป็นซีซั่นที่เรา รอมาแบบกำกับ อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆใน cutscene นะทุกคน ก็คือ cutscene ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นการกำกับเองนะครับบางแต่ไม่ได้ตัดต่อเองนะช่วงซีซั่น6จะไม่ได้ตัดต่อเองนะครับคุณตังยังเป็นคนตัดต่อให้อยู่นะครับก็เป็นแต่ส่วนใหญ่เนี่ย cutscene หลังๆเนี่ยจะเป็นผมทำมุมกล้องนะทุกคนซึ่งถือว่าพัฒนาจากวิโอลาโรแมนได้เยอะนะครับเพราะว่า มุมกล้องที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือน เริ่มดีขึ้นนะฮะถึงแม้มันจะไม่ค่อยดีขนาดนั้นแต่ก็แบบพยายามฝึกขึ้นให้มากขึ้นนั่นเองครับทุกคน ก็ทั้งกล้องทั้งอะไรเนี่ยก็ดูดีขึ้นเพราะผมเป็นคนกำกับเรื่องกล้องแล้วก็ภาพนั่นเองครับทุกคน แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยรู้สึกผมเป็นคนที่ไม่เก่งเนื้อเรื่องเลยนะ <laughs> ไม่เก่งเขียนบทไม่เก่งเนื้อเรื่องเลยนะเป็นคนชอบกำกับนะฮะแต่ เนื้อเรื่องไม่ไหวนะฮะทุกคน ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าลองอะไรแปลกๆใหม่ๆนะลองมาเป็นแบบมี cutscene แบบแนว horror มี cutscene แบบแนวแบบแฟนตาซีซึ่งแฟนตาซีแอคชั่นที่ผมรู้สึกว่า มันก็มีดูดีบ้างแหละแต่มันก็ดูขายขำกว่าของคนอื่นนะ ถ้าคนดูนะทุกคนมันจะดูแบบมีความ สไตล์TAT20 ประมาณนั้นอ่ะคือมันมีแบบ มีอะไรที่มันดูแล้วมันแบบ มันฮามันจะมีความแบบมันเนื้อจริงจังแต่มันก็ฮาอยู่อ่ะทุกคน get ใช่ป่ะ ก็ซีซั่นนี้นะเป็นซีซั่นที่เรียกว่าผมได้รับแรงบันดาลใจเต็มๆนะฮะจาก DC Comics จากเรื่องของ The Sandman นั่นเองครับก็คือแบบคนแสดงเลยก็คืออย่างของ Netflix ที่ เป็นคนแสดงนะครับก็คือใครเคยดูนะครับซึ่งมอร์เฟียสนะเป็นชื่อของเทพเจ้า <laughs> เป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกนั่นเองครับทุกคนก็ เป็นชื่อแบบตามตำนานแบบเทพแห่งความฝันอะไรอย่างนี้ทุกคนแล้วก็ The Sandman ก็คือ ตายครับเป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับ มันจะมีเรื่องราวแบบตำนาน ตำนานอ่ะมันเป็นตำนานอะไรว่าแบบเกี่ยวกับ มันจะมีใครมา โรยตาโรยทรายใต้ตามาทุกคนมันมาจากชื่อในตำนานของฝั่ง ฝั่งอะไรวะฝั่งอะไรสักอย่างนะฝั่งแถบยุโรปฝั่งนั้นนะทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับธีมซีซั่น6เนี่ยเทพเจ้าเนี่ยผมรู้สึกผมชอบนะครับถึงแม้เรื่องซีซั่น6เนี่ยอาจจะยุ่งเหยิงไปบ้างนะครับแต่ก็จบได้สวยนะครับถือว่า จบได้สวยนั่นเองครับก็ยังถือว่า จบดีนะฮะยังจบดี <laughs> ก็อาจจะมาเร็วสักนิดนึงนะครับทุกคนอันนี้เป็นเหมือนเป็นการสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ลองแปลกๆได้ลองสิ่งแปลกใหม่มากขึ้นนะครับได้ลองฝีมือตัวเองได้ลองอะไรมากขึ้นนะเพราะว่า ของซีซั่น5เนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงตัวนะเช่น บทของ cutscene ที่มันยังดูง่อยๆนะฮะ <laughs> ง่อยนะฉากต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะง่อยๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งฉากต่อสู้เลยนะฮะแต่รู้สึกว่าผมมันมีโครงธีมชอบของซีซั่น5ตรงที่มันมีโครงธีมแบบเพลงเปิด มันต้องมีเพลงเปิดอ่ะมันต้องมีแบบเพลงแบบ กีตาร์เปิดอ่ะผมชอบมากเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ผมเป็นคนค่อนข้างที่ cutscene แต่ cutscene เนี่ยค่อนข้างจะยาวยาวยาวนะฮะมันไม่ใช่ยาวเรื่องบทพูดเลยนะมันยาวบทเงียบฮะ มันจะมีบทเงียบค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างยาวนะฮะทำไมน่ะหรอ ผมก็ไม่รู้ฮะรู้สึกว่าชอบให้มันมีบรรยากาศนั่นเองครับ <laughs> ถึงมันจะไม่กระชับนะแต่ชอบเลยมันยืดๆนะฮะทุกคนมันจะได้เห็นบรรยากาศรอบๆครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นั่นเองครับผมแล้วพอมา ช่วงหลังจากซีซั่น6นะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าพักยาวประมาณ 3-4 เดือนเกือบครึ่ง ประมาณเกือบ ยาวอ่ะยาวมากนะทุกคนประมาณ4เกือบ5เดือนไหมไม่รู้เกือบ4เดือนอ่ะ4เดือนกว่าๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เป็นช่วงที่เหมือนเราลองไปฝึกฝีมือตัวเองนะทุกคนคือเป็นช่วงที่ เราอยากจะ ลองมาตัดต่อเองเพราะว่าเราอยากจะลงคลิปให้มากขึ้น อยากจะลอง ลงคลิปแนวอินดี้แนวอะไรให้มากขึ้นนะทุกคนก็คือช่วงนั้นมันติดเรียนด้วยก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะลองมาตัดคลิปเอง นะครับก็คือเป็นช่วงที่เรียกว่า ช่วงแรกๆอ่ะจะเหมือนผัดกันอยู่ผัดกันให้ตังกับตังตัดคลิปผมก็ตัดคลิปบ้างผมก็ลองแบบลองตัดดูบ้างอาจจะมีแบบ แปลกๆหรือว่าใส่อะไรมันแปลกๆไปนิดนึงนะครับก็คือ เป็นเรียกว่ายังเป็นช่วงตัดคลิปอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดคลิปมานานมากนะครับก็คือถ้าใครเคยดูคลิปสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนตัดเองหมดเลยนะครับซึ่งมันงั่งมากนะฮะ <laughs> มันงั่งมากนะคนนี้ผมลองกลับมาตัดในรอบหลายปีมากนะทุกคนก็เลยลองฝึกประมาณนั่นแหละประมาณ 2-3 เดือน4 เดือนที่ผ่านมาคือฝึกตัดต่อตลอดนะครับจะเห็นคลิปมากขึ้นนะครับแต่จะไม่ได้ไลฟ์ roleplay นะครับเพราะว่าผม พักนะครับตอนนั้นคือค่อนข้างที่จะ รู้สึกถึงคำว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับรู้สึกเบื่อด้วย <laughs> รู้สึกเอียนกับมันมากก็เลยขอพักก่อน ก็เราจะลองไปทำสิ่งที่อยากจะทำมาตั้งนานก็คือลองอัดเกมนะครับ อัดเกมนู่นอัดเกมนี้บ้างนะทุกคนก็ถามว่าผลตอบรับเป็นไงนะผลตอบรับค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะรู้สึกช่องเราผลตอบรับทางด้านนั้นไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็แต่ทำไมถึงผมทำเพราะว่ามันเป็นความชอบนะทุกคน ถึงแม้ว่าช่วงประมาณกลางๆนะช่วงตั้งแต่มอร์เฟียสหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะมันลงมาค่อนข้างลงจากวิโอลาค่อนข้างเยอะมากนะคน ลงมาแบบคือถ้าเป็นกราฟนี่คือมันเป็นกราฟลงเลยนะฮะ ถึงแม้ผมมันจะเป็นกราฟลงนะแต่ผมก็ถือว่า ผมก็ยังยืนหยัดนะที่อยากจะทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ ให้ทุกคนนะถึงแม้อาจจะบางคนคนดูอาจจะบางคนเอ้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยถึงแม้คนดูบางคนอาจจะไม่ชินหรืออาจจะชินมาแล้วหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นนะก็เลยอาจจะหายคนดูก็เลยอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่ผมก็ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการลองอะไรใหม่ๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่ทุกคนด้วยนะครับทุกคนรู้สึกว่ายังมีคนดูอยู่ทุกคนแล้วก็มีคนติดตามอยู่ตลอดเลยนะครับถึงแม้บางคนจะเลิกลาหรือว่าอะไรไปแล้วแต่ผมก็ยินดีนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับถือว่า เป็นการอะไรถือว่าเป็นอะไรวะ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องยอมรับนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันคือ อะไรอ่ะ อาจจะมีผิดพลาดอาจจะมีพูดไม่ชัดมากนะพอดีมึนนะฮะ <laughs> เป็นคนมึนๆอยู่แล้วนะทุกคน อาจจะมีอะไรวะกูพูดอะไรของกูอ่ะ เย้ย อาจจะมีแบบ เอาละทุกคนผมลืมนะฮะทุกคน <laughs> นี่ก็เป็นคนอย่างนี้อ่ะนี่เป็นคนอย่างนี้อ่ะ ขอนึกก่อน พอดี เป็นคนที่ไม่ชอบเขียนสคริปต์นะฮะ <laughs> มันจะมีอะไรวะ อาจจะมีแบบ ยังไงวะ อาจจะมีความรู้สึก drop ไปบ้างแต่ก็ ยังสู้ต่อนะผมก็ยังทำช่องมาเรื่อยๆนะไม่ทิ้งนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทิ้งคนดูไปเนี่ยรู้สึกว่า มันเหมือนเห็นแก่ตัวไปนิดนึงเนี่ยผมไม่อยากที่จะแบบปล่อยช่องร้างทิ้งคนดูไปเลย แล้วคือคนดูที่ support เรามาตลอดเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเหมือนอะไรวะ มันรู้สึกเสียใจนะทุกคน ทั้งคนดูทั้งตัวผมเองมันรู้สึกเสียใจนะที่เรา ปล่อยช่องร้างไปเลยโดยที่เราไม่ทำอะไรกับมันเลย ส่วนผมรู้สึกอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมก็เลยอยากจะลอง ถึงแม้บางคนอาจจะแบบอยากให้เล่น roleplay นะครับแต่ผมรู้สึกว่าอยากยังอยู่ช่วงที่อยากจะพักนั่นเองครับ ก็เลย ผมไม่อยากทิ้งคนดูนะก็เลยอยากจะลองอัดคลิปที่ผมชอบนั่นเองครับคือปกติเนี่ย คลิปพวก Roblox พวกเกมอินดี้พวกอะไรเงี้ยผมอัดมานานแล้วนะ อัดมาตั้งแต่ช่วงเซนสลอยนะอัดมาตลอดเลยนะทุกคนจะเห็นว่ามีเกมแปลกๆบ้างมีเกม Roblox ส่วนใหญ่จะเป็น Roblox กันแหละมีเกมแปลกๆบ้างๆปนปะปนไปนะฮะทุกคนอาจจะมี Minecraft นะครับ Minecraft อาจจะมีน้อยนะทุกคนเท่าที่เห็นมาจะมีที่จะเห็นก็คือจะมีดอลลาร์เถื่อน <laughs> แค่นั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเลยนะ Minecraft เนี่ยในคลิปปกติของช่องผมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น Roblox นะครับซึ่งหมายถึงต้อง Roblox เพราะ Roblox มันค่อนข้างจะอัดง่ายนะฮะอัดง่ายเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองครับ มันง่ายนั่นเองครับอาจจะมีเกมอื่นบ้างนะครับซึ่งอาจจะมีเกมอินดี้แบบแปลกๆหรือว่าเกมผีบ้างปะปนไปนะฮะซึ่ง ซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์ตลาดของบางคนมากนะครับแต่ผมก็ แบบไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าอยากจะลองทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับผม ก็ หลังจากที่ผมพักมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะผมก็เลย รู้สึกคิดถึง มันคิดถึงนะมันไม่ใช่ไม่คิดถึงมันคิดถึงมันเหมือนชินแล้วอะเราเล่นอย่างนี้มาเกือบปีกว่าๆแล้วมันก็มีความรู้สึก รู้สึกแบบหวนคืนรู้สึกอยากลองกลับไปหาผู้คนในโปรเจกต์บ้างในอะไรบ้างมันก็คิดถึงผมก็เลย ปลายปีนะผมก็เลยทำการ เข้าไปเล่นโปรเจกต์ใหม่เป็นโปรเจกต์ <laughs> ของ พี่ผมเองนะทุกคนเป็นก็คือพี่วินคัตสึโอะนะครับพี่วินคัตสึโอะนี่เป็นคนที่เรียกว่าทำให้ผม เป็นคนเข้าวงเป็นช่วงที่ผมเข้าวงการแรกๆนะครับ เข้าวงการ Minecraft แรกๆเลยนะครับก็คือจากช่องพี่วินคัตสึโอะนะครับก็คือผมไปเป็นนักแสดงอะไรอย่างนั้นของช่องเขานะฮะ ก็คือถ้าประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะเห็นผม คือบางคนอาจจะเคยเห็นผมแบบเป็น skin ดอลลาร์ในช่องที่เป็นช่องแบบช่องของพี่วินบ้างเนี่ยก็คือ <laughs> ตอนอัดคลิปครั้งแรกผมก็เอา skin ดอลลาร์ไปใส่ช่องพี่วินนะพี่วินก็ยังแบบฮะงงเนี่ยคือทำไมต้องดอลลาร์ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่า ผมช่องผมเติบโตมากับดอลลาร์มาตั้งนานแล้วทุกคนก็ถามว่านานขนาดไหนก็เกือบ5ปีแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ ก็คือช่องเรามีดอลลาร์มานานแล้วถึง5ปีนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ <laughs> จริงๆนะทุกคนก็คือมันจะมีคลิปหนึ่งที่เมื่อสมัยก่อนมันมีคลิปที่ปิดเอาไว้เยอะนะฮะที่มันเกี่ยวกับดอลลาร์นะทุกคนผมปิดไว้หมดละ มันอายนะ <laughs> มันอายนะครับมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งว่ามัน5ปีที่แล้วที่รู้สึกว่ายังไม่ปิดนะทุกคนสามารถลองไปหาดูกันได้นะฮะ <laughs> มันเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนเป็นคลิปหน้าดอลลาร์แหละมันไม่รู้คลิปอะไรละลืมละไม่อยากจะจำ ก็ประมาณ2ปีที่ผ่านมานะผมอยู่กับพี่วินนะครับก็เลยหลังจากเข้าซีซั่น4เนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่กับพี่วินบ่อยแล้วก็คืออาจจะอยู่ก็คือเราก็ยังอยู่ก็ยังเล่นเพราะว่ามันเล่นด้วยกันนะฮะยังไปเล่นด้วยกันบ้างแต่ก็จะมีช่วงที่แบบห่างหายไปบ้างนะทุกคนก็เลยวันนี้อ่ะก็เลยช่วงนี้ก็เลยกลับมา ในโปรเจกต์ใหม่ของพี่วินเป็นโปรเจกต์ Chameleon ว่า Chameleon ใช่ไหม Chameleon นะครับ BloodHarvest นะทุกคนเป็นโปรเจกต์ใหม่ เรียกว่า อะไรดี <laughs> เรียกว่าเอาง่ายคือ ก็คือ นั่นแหละทุกคน ใคร ก็คือผมแซะไปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ดูแล้วก็เราไปดูปฐมบทของทัดได้นะทุกคนแซะไว้เยอะเลยนะฮะ <laughs> แซะไว้เยอะมากนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะฮะเป็นฉบับกวนตีนฉบับ TAT20 นะเป็นปฐมบทที่ผมกำกับเองพากย์เองทั้งพากย์เองหมดเลยนะทุกคนมุมกล้องผมก็ทำเองนะมีคนช่วยอยู่ประมาณ1คนนะช่วยแสดงนะทุกคน <laughs> เป็นปฐมบทที่แหวก มันมีความแหวกมีความแหวกนะมีความแหวกมีความเป็น แบบมีความแหวกมีความเป็นปกติมีความเป็นอะไรไม่รู้รวบรวมในปฐมบทนั้นนะทุกคนมันดูฮาดีผมชอบ <laughs> มันดูแซะแซะเยอะอีมันดูมี Easter egg ด้วยทุกคนสมใส่ Easter egg ไปเยอะมากนะครับไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็ใส่ไว้บ้างนะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นปฐมบทที่ ผมชอบนะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าผม จะกลับมาเอ้ยไม่ได้กลับมาผมจะเป็น แบบทั้งกำกับทั้งตัดต่อเองนั่นเองทุกคนก็สมัยก่อนจะกำกับแล้วให้ตังตัดต่อบ้างหรือให้คนอื่นถ่ายบ้างนะครับคนแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าถ่ายเองตัดต่อเองแล้วก็กำกับเองหมดเลยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าพัฒนาขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ก็ พอมาช่วงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าผมกำกับ ของปฐมบทตัวเองนะครับแล้วก็มี ของโปรเจกต์นี้ผมก็ไปกำกับปฐมบทของ เราเด็กๆนะทุกคน ซึ่งถามว่ามันดีไหมผมรู้สึกว่ามันก็พอเป็นพื้นฐานพอเป็นมาตรฐานได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ ยังมีจุดด้อยจุดอะไรอีกเยอะนะครับรู้สึกว่ามันยังมีจุดด้อยอยู่ค่อนข้างระดับหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดเก่งเพิ่งมาตัดได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยทุกคนแต่ก็ถือว่า ต้องพัฒนาไปอีกนะครับแต่ก็ถือว่าจะเป็นมาตรฐานพอเป็นมาตรฐานได้ มาตรฐานแบบกลางๆได้นะไม่ได้สูงนะรู้สึกว่าผมยังตัดไม่เก่ง <laughs> ยังตัดนานตัดไม่เก่งเลยทุกคนก็ต้องรอฝึกไปอีก ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน ก็ เป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงปีนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าอาจจะมีช่วงที่ drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ผมก็จะไม่ทิ้งคนดูไปไหนเด็ดขาดนะทุกคน ก็ยังอยู่กับคนดูทุกคนยังอยู่ยังมีคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคนถึงตอนนี้เราจะกลับมาไลฟ์สดกันแล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนเป็นของขวัญคริสต์มาสของขวัญ ส่วนขวัญต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะทุกคนก็ ให้กับทุกๆคนเนี่ยด้วยการกลับมาเล่นโปรเจกต์ใหม่ของพี่วินเนี่ยเป็น BloodHarvest ทุกคนเป็นน้องทัศน์เนี่ยซึ่งตัวละครน้องทัศน์เนี่ยเป็นตัวละครที่ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มีความ เป็นทัศน์ค่อนข้างสูงนะ <laughs> มีความเป็นทัศน์ค่อนข้างสูงนะคือ ด้วยความที่ชุดเนี่ยมันเป็นชุดที่ดูแล้วเรียบง่ายมากนะครับเป็นชุดที่แบบ เสริมเสื้อบาส ผสมกับกางเกงยีนเป็นแฟชั่นแบบยุคประมาณแบบ เป็นแฟชั่นแบบมีความ street บวกกับ Y2K นิดหน่อยเป็นแฟชั่นทั่วๆไปที่แบบ ใส่แล้วมันดู โอเคอ่ะมันดูแบบ ดูเป็นเด็กด้วยนะทุกคนรู้สึกว่ามันดูร่าเริงดูสดใสเนี่ยจะเห็นเลยว่า สีหัวกับชุดเนี่ย ในธีมของโลกเนี่ยมันผมจะเด่นขึ้นมา <laughs> อันนี้คือพูดกันจริงตัวผมมันจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามันมีความแบบ สีมันโดดนะทุกคนแล้วก็เสื้อที่มันTAT20อ่ะ แม่งด่าหลาอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> มันจะไม่เด่นได้ไงอ่ะทุกคน มันคือเหมือนโปรโมตตัวเองเลยอ่ะว่าไอ้เหี้ยนี่คือทัดเนี่ยแล้วก็ชื่อมันก็ชื่อทัดอ่ะคือมาโปรโมตตัวเอง 100% อ่ะทุกคน คือไม่รู้เลยว่าใครนะทุกคนว่าคือเห็นปุ๊บคือชัดเจนนะมันเป็นเอกลักษณ์นะสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าผมชอบมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ มีความเรียบง่ายแต่ดูสบายตาแล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วเด่นขึ้นมาทันทีใน หลายๆหลายๆช่วงเลยมันรู้สึกมันจะเด่นขึ้นมานะครับทั้งซึ่งอาจจะช่วงแรกๆอาจจะไม่เด่นเพราะว่ามันเป็นชุดอะไรนะชุดเด็กกำพร้านะครับแต่หลังจากนั้นอ่ะบอกเลยว่าชุดเนี่ยเราจะเปลี่ยนแล้วนะฮะหลังจากปีใหม่ปุ๊บชุดจะเปลี่ยนแล้วทุกคนจะไปใส่ชุดหลักแล้วทุกคนก็จะเป็น อะไรที่เรียกว่าเพิ่มความเด่นขึ้นมาเพิ่มความออร่านะครับชุดปกติซึ่งสี่หัวไม่ก็ออร่าอยู่แล้วนะทุกคนเพิ่มมาอีกก็คือแบบเด่นเลยนะทุกคน เป็น เหมือนดีไซน์ออกมาให้มันดูแบบ ดูขายตัวเองมากให้มากที่สุดนะทุกคนซีซั่นนี้เอ้ยไม่ใช่ซีซั่นนี้แหละเอ้ยโปรเจกต์นี้แล้วกัน <laughs> มันเหมือนมันขายตัวเองให้มากที่สุดนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คง character เดิมนะทุกคน character เดิมความป่วนป่วนกวนตีนจากวิโอลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ แล้วก็เพิ่มความปากหมาจากมอร์เฟสเข้าไปนะฮะ <laughs> ก็นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนก็เป็นการมาเล่าล้ำลึกอะไรนิดหน่อยนะครับอาจจะมีพูดผิดพูดไม่ชัดพูด ไม่ค่อยถูกบ้างนะตามสไตล์ผมนะที่พูดไม่ค่อยแปลก พูดที่อะไรวะพูดอะไรนะ เนี่ยพูด อะไรวะ พูดติดขัดขัดอ่ะ ซึ่งมันเป็นนานละมันอาย มันไม่ได้เชิงอายมันก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เล่า แต่ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้อะไรกับมันมากก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายปีนะครับที่เราจะเอ้ย ช่วงท้ายปีวะ ตอนนี้ผมอัดอยู่ท้ายปีนะแต่ตรงปีใหม่ <laughs> ก็เป็นช่วงปีใหม่ที่ผมอยากจะ มาพูดคุยกับทุกคนเนี่ยมาแบบ มาเล่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้ผมก็มีติดเรียนด้วยนะครับ ช่วงนี้จะติดเรียนเอ้ยไม่ใช่ดิช่วงประมาณตุลาพฤศจิเนี่ยผมติดเรียนด้วยนะครับทุกคนก็ มันจะหนักมากนะผมมันจะมีอะไรที่ มันหนักนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นก็พอยังพยุงไปได้นะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะหนักกว่านี้เนี่ยประมาณปี2ปี3อะไรเงี้ยก็อาจจะหนักกว่านี้นะทุกคนแต่ช่วงแรกปี1เนี่ยอาจจะยังไม่หนักมาก ก็ต้องปรับตัวก่อนนะทุกคน ก็แต่ก็ยังไม่ทิ้งช่องไปไหนเด็ดขาดนะผมยืนยันว่าเราปั้นมาตั้งนานเนี่ยเราจะไม่ทิ้งไปไหนนะอันนี้ผมสัญญาเลยนะครับทุกคน อาจจะหายไปมากสุดไม่มากสุดก็เดือนหนึ่งแต่เราจะไม่หายไปแบบ ครึ่งปีแน่ๆครับทุกคนต่อจากนี้เราจะไม่หายไปอย่างนั้นแน่ๆเพราะว่า มันเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะทุกคนก็เลยเราทำเอาสาทำความฝันของเรามาตั้งเยอะแล้วนะครับเราจะทิ้งไปอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยสำหรับปีใหม่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะไม่ว่าคนจะเลิกไปแล้วหรือว่าคุณยังกลับมาติดตามตลอดหรือว่ายังติดตามมาเสมอนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับไม่ทิ้งไปไหน นะทุกคนก็ใครที่เลิกไปแล้วก็สามารถกลับมาได้เสมอครับผมต้อนรับเสมอนะทุกคนก็ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับวันนี้อาจจะ ไม่ยาวมากใช่ไหม ละมั้งนะอาจจะไม่ยาวมากแหละเดี๋ยวต้องตัดอีก <laughs> เพราะตอนนี้ตัดอันนี้คืออัดไปแล้ว20 นาทีนะทุกคนก็เกือบจะ30 นาทีเหมือนคลิปที่แล้วนะทุกคนแต่อาจจะต้องตัดอีกแล้วมั้งน่าจะไม่เกิน20 นาทีหรอกคลิปนี้ ละมั้งนะ ก็นะครับคลิปนี้ก็ผมก็จะตัดเองเหมือนกันนะทุกคนก็จะภาวนาว่าตัดให้ดีที่สุดนะครับป่ะไม่รู้นะเพราะช่วงหลังๆมารู้สึกงานเผาขึ้นเยอะนะฮะ <laughs> ช่วงหลังๆมางานเผาขึ้นเยอะนะพอดี <laughs> ทุ่มแรงไปกับตัด cutscene ตัดปฐมบทหมดแล้วนะทุกคนก็เลยเหมือนหมดไฟนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็จะมีไฟต่อนะครับเองก็สำหรับช่วงท้ายนี้ไม่มีอะไรมากนะครับจะมีของขวัญปีใหม่ทุกคนเล็กๆน้อยๆครับเป็นของขวัญที่ก็เป็นของขวัญชิ้นเล็กๆครับไม่ได้เป็นของขวัญที่ใหญ่โตอะไรมากนะครับเป็นของขวัญสำหรับ สายชาวดู สำหรับสายคนดูชาวโรลเพลย์ทุกท่านนะครับผมก็เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนนี่ครับก็คือ โปรเจกต์ใหม่สำหรับโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า friendscraft SMP Season 7 The Pirate Age ไว้เจอกันครับ <laughs> ไว้เจอกันครับผมช่วงต้นปีนี้ไว้เจอกันกับโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ที่ทุกคนจะได้สัมผัสอะไรใหม่ๆในธีมโจรสลัด ก็สำหรับวันนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่และพบกันสำหรับ โรลเพย์ นะครับผมสำหรับคนที่เติบโตกับช่องนี้มากับโรลเพย์นะครับ เอาไว้เจอกันปีนี้นะครับโปรเจกต์ใหม่ เป็นครับเจอกันครับผม ไปละบ๊ายบาย ทุกคนครับผมลืมอะไรบางอย่างไปมันยังไม่จบนะทุกคน ผมจะบอกว่า ปีที่แล้วที่ผมบอกไปว่าจะมีซีรีส์ของตัวเองหรือว่าอะไรสักอย่างถ้ามันยังไม่เสร็จผมจะเลื่อนใช่ไหมล่ะใช่ครับมันยังไม่เสร็จ แต่ผมมีอะไรมาบอก มีโปรเจกต์ลับๆให้ทุกคน spoil มีโปรเจกต์ลับๆทุกคนเป็นโปรเจกต์ประมาณตอนสั้นครับ5ตอนจบก็ ไว้เจอกันเร็วๆนี้นะครับส่วนโปรเจกต์หลักที่ผมจะทำมันยังไม่เสร็จและไว้เจอกันถ้ามันยังไม่เสร็จปีนี้ก็เจอกันปีหน้าครับเหมือนที่ผมบอกไปปีที่แล้วถ้ามันยังไม่เสร็จก็เจอกันปีถัดไป <laughs> ไว้เจอกันครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะ